ก็ขอรายงานตัวค่ะลูกศิษย์ ของทุนครูสอนดีค่ะหมอลำนกกระเต็นสวัสดีค่ะ พี่ชาย หมอลำนกกระตั้ว เจ้าของทุนผู้เป็นขอให้คือเทศบาลนครขอนแก่นค่ะตบมือให้เทศบาลนครขอนแก่นค่ะ ขอบคุณเทศบาลนครขอนแก่นที่ส่งแม่ราตรีเข้าไป คัดเลือกได้เป็นทุนทุนได้ทุนครูสอนดีรับสมัครหางเครื่องค่ะหน้าเวทีทุกคนขึ้นบนเวทีก็ได้รุ่นไหนนี่รุ่นห้ามรัก อันนี้รุ่นพิเศษค่ะรุ่นพิเศษ ก็ร่วมสนุกด้วยก่อน เศรษฐกิจพอเพียงค่ะเป็นการลำเต้ยของเด็กหญิงนกกระเต็นเชิญค่ะ
ขอเชิญพี่น้องชาวไทย ขอเชิญพี่น้องชาวไทยมาสร้างสรรค์เมืองไทยให้ก้าวหน้าบัดนี้ถึง เวลาตุ่มโฮมกันมาพัฒนาร่วมใจ แหลมทองของไทยเรานี้เป็นเมืองที่มีคุณธรรมประจำใจ เรามาสร้างความเป็นไทย อยู่บนพื้นฐานคุณงามความดี รักสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวฮักกันมั่นคง กลมเกลียวฮักกันมั่นคงจิตใจตลงไม่เคยหล่นไหล นึก และใต้ก็เลือดเนื้อเชื้อไขของไทยด้วยกัน มีความผูกพันมาชั่วนานตาปี ผูกพันมาชั่วนานตาปี สามัคคีสามัคคานังนัน สามัคคีสามัคคานังนันตาโปสุขังเป็นของดีเลิศคุณธรรมนำไทยเป็นสุขอันประเสริฐบ้านเมืองสิเกิดความสงบราบรื่น ราบรื่นนะราบรื่นราบรื่นไทยมีจุดยืนคือชาติศาสน์กษัตริย์ไทย คุ้มครองให้อยู่ส่วนกลาง อยู่บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยชาติบ้านเมืองให้พ้นไกลหากคุณธรรมนำทางสู่ความสุขสันต์ ให้ฮักกันแพงกัน เธอไทยเอ่ย
สดเสื้อเด็กดีค่ะ อันนี้เป็นอายอันนี้เป็นน้องอายตะกี้กับล่ำได้อยู่เป็นเบ้ากันหรือลงก่อนล่ำ อ่ะท่องใหม่นะลูกวันหลังต้องลำได้นะคะ อันนี้คือ อ้าวสดๆค่ะ ลูกศิษย์คุณครูสอนดีค่ะหมอลำมาด้วยกัน ตอนนี้ ตอนนี้มอบมอบทุนด้วยอุ้ยสดๆค่ะมีทุนด้วยเห็นไหมเห็นไหม อ้าวมอบทุน อันนี้ทุนครูเทศบาล <laughs> อาคนละหนึ่งร้อยเอาสดๆค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ อันนี้แหละครับพี่น้องเขาไปเบิ่งใน YouTube หมอลำสองคนนี่คนเบิ่งทั่วโลกแล้วเด้ ซอยหมู่บ้านเสรีเฮารับมีดาราไทเฮาก็โหแม่ละเตียวลง YouTube ค่ะล่ำให้ทั้งไปรำในงานกระทรวงศึกษาธิการมาหลายงานแล้วค่ะ โดยเฉพาะโรงเรียนสนามบินค่ะ ท่านผอ.บัวเลียนเป็นส่งเสริมให้สองคนนี้เป็นหมอลำประจำโรงเรียนสนามบิน ตอนนี้ก็ลำต่อไปนะคะ ลูกไม่ให้หยุดเป็นสาวแล้วก็บ่ต้องอายบอกคนโลดว่าเป็นหลานยายลาตีคอยเป็นหมอลำมาจังสิเด้อนะคะ โอเคนะคะอาจจะสวดเดี๋ยวยายให้รางวัล